สวัสดีครับ บ่าวรัฐล่องโขงนะครับ มื้อนี้ลงมายามเบ็ด เบ็ดเผียกนะครับ ถิ่มไว้กลางแม่น้ำโขงนะครับ ใส่กลางแม่น้ำโขงนะครับ คือเก่านั่นแหละครับ แต่ใส่เบ็ดใหญ่ เป็นหลังใหญ่กว่าเก่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะลองหาปลาใหญ่ๆ เบิ่งครับ ว่ามันสิได้อยู่บ่ กำลังสาวเสือกทุ่นเสือกโปนะครับ ครับ ลุ้นไปเบิ่งนำกัน เอาละ ตึงอยู่บ่ สายมันอันเข่งอยู่บ่ ถ้าเข่งจั่งยับเสือกมาอีก หมายถึงว่า
โอ้ สายอยากสั่นเว้ย
แต่หมายถึงข้อเผียกนี่วะ ยามน้ำขึ้นจั่งอันนั้นเอา ค่อยๆ เด้อ เบิ่งทางมันก่อน ให้เรือมันได้จังหวะของมัน โอ้ย นี่ ที่เป็นถมมันแล้วมันเป็นผุอยู่ มันกูดบ่ โอ้ มีหินแล้วเว้ยแถวนี้ คันหินแล้วแถวนี้ มีแต่คันหินหมดอันนี้จ้ะ หาเบิ่ง คือติดไว้แท้วะ <laughs> สูตรเข้าหินนี่ก็ต้องย่านเผียกออกอีกแล้ว มันเข้าหินมาจากเบิ่งมันห้อยห่อบ่ มีห้อยห่อบ่ น้ำมัน ปีนี้น้ำมันอยากแลอยู่ดอก อาจสิเป็นคันหินหลายแถวนี้ โอ้ย ร้อน ร้อนบ่ ร้อน ขาดบ่ ร้อนเซยว่ะ ร้อนเซย สายมันสั่นจักเว้ย ถืกน้ำแห้งๆ มีโอกาสหลุดเด้นี่ สายสั่นไรก็ได้ สายว่ามันเบ็ดในตะฝั่งเบ็ดหน่อย อุ้ย หลอนดีสุดยอดเลยว่ะ นี่หยังวะ ปกติส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้หลอนได้ ปลาอิหยังมาเฮ็ดมาคักแท้ เป็นปลาหน่อยคักแล้วมันจังสิหลุดไป เหยื่อหลอนเซยนะ ปกติเหยื่อส่ำใดส่ำหนึ่งมันบ่หลอน ห้องนี้ สรุปแล้วแถวโปเนี่ยมันมีแต่คันหินเลย เข้าไปในนะ โอ้ย หลอนเลย มันคักแต่ว่า โอ้ มันโตลงมาฮอดพี้อยู่ดิ ถือว่าโอเคอยู่นี่ ในคันหินเลย อ่ะ ได้ลุ้นแล้วพี่น้อง ได้ลุ้นแล้ว ได้ลุ้นแล้ว เดี๋ยวเอาดังตองก่อน ได้ลุ้นแล้วครับ เอาดังตองเด้อหน่อย
มาแย่
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเด้อ ตัวใหญ่บ่ ให้จับบ่ สู้มือบ่ ถ้าสู้เลยสิจับซอย ระวังดังตองตกตักลง เห็นตัวปลาก่อนเด้อ จั่งตักเด้อ เห็นตัวปลาจั่งตัก เห็นตัวปลาจั่งตัก โอเค มันเบ็ดหน่อย เบ็ดลังบ่ใหญ่ ก็เลยกั้นใจนะครับ เพราะว่าอย่าเพิ่นหลุดนะ เดี๋ยวฮอยมันหลอน โอ้ แถวนี้มันหิน มันมีแต่คันหินแหละ สรุปแล้วนะ เอาก่อน สิซอยก็ซอยบ่ได้นะครับ ผู้ถ่ายทำ ข้าแต่ถ่ายทำ นะ ได้ลุ้นกันนะสิ คือห่างแต่ลัง โอ้ ห่าง คือมันหลุดไปบ่วะ ฮะ ปกติบ่ผูกห่างมานี่นะ
ฟัง ฟัง
เออ ไปแล้วลังนี่ สุดยอดเลย นี่มันออกมาสันนี่ ปลามันอยู่สันนี่ ปกติมันบ่ห่างกันปานนี้นี่ โอ้ย แม่นเลย ไปเลยลังนี่ ผูก โอ้ย เสียดายเด้ ของแท้เลย ขาดไปลังหนึ่งเลยพี่น้อง เอา ใจเย็นเด้อ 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 เห็นอีกแล้วพี่น้อง สายสั้นให้ตักบ่ เออ เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลย เออ มันเบ็ดหน่อย มันเลย มันถืกตัวบ่ใหญ่ปานใดก็คือตัวใหญ่ แต่ก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค หนักหัวบ่ ค่อยซาวไป ให้สิเปลี่ยนขี้โตน ขี้โตนปาดน้ำ ซาวไปซ้ายไกลๆก่อนจั่งดึงเนี่ยว่ะ
โอ้ย กระทั่งเลยนะ ถนัดแนวนะ
แถวนี้มีแต่หาดเด้ แต่มันเป็นร่องน้ำ อยู่ชั้นกลางอยู่ดอก คันนี้ก็ได้
บ่ได้กินซุ่ม
อาจจะบ่เถิงมัน เพราะว่าขี้โตนใส่ห่างเด้ ช่วงมื้อคืนนี่ ใส่ฟ้าวเนาะ เพราะว่ามันดีดขึ้นนี่สิ โตนมันห่าง จั่งเสริมโตนใส่เอา เสริมโตนใส่เอา โตนห่าง โอ้ แม่นอีหลี
ห่าง
ก็บ่ห่าง มันคือเป็นจั่งใด เป็นดีดๆ ขึ้นนะ โตนก็ก้อนใหญ่อยู่ โตนถ่วงมันนะ โอ้ หม่องนี้เป็นตาถืกขนาดนี้ นี่แหละร่องกลางน้ำแท้นี่ เออ เออ กะอย่ามัน เฮาเอารุ่นนี้ละ พอดีนี่ เบ็ดน้อยเฮานี่ เออ สายสั้นลงหมดคู่หลังเลย ถ้าโตมันโตบ่ใหญ่ก็สายสั้นกะอย่ามัน เอาแต่จำเอาละ ขอให้เพิ่นอยู่ให้ ผูกเมื่อคืนก็ผูกกับฟ้าว ย่านสายหลุด เป็นได ถ้าโตใหญ่ไปเบิ่งมันฝืนก็ใส่ดังตองเด้อ ย่านมันปากบีน เบ็ดมันหลังน้อย เอา ลุ้นกัน ลุ้นกัน โอ้ เดี๋ยว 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 มา เป็นได ปลายางอยู่บ่
ปลายาง
คือสู้แท้วะ
แต่มันคือแห้งแท้ตัวนี้
เอ้า มันยังใหม่เนาะ ระวังเด้อ
โอ้โห
เบิ่ง เบิ่ง มา มา มาสิตักซอย เอ้า ได้ละ ไป โอ้ มันเข้าเรือ โอ้ย ดังตองอีหยังแบบนี้
โอ้
ดังตองมันใหญ่โพด มันปานน้ำ มันแบบว่าปากมันใหญ่เกินไป
โตส่ำกันแต่ว่าแบบหนัก
เออ บ่ มันแห้ง มันยังแห้ง สามแต้มเลยครับพี่น้อง ไป ไปเรื่อยๆ มุมกล้องอาจจะเบี่ยงหน้าเบี่ยงหลังนะครับ เพราะว่าตักซอยกัน อย่ามันหลุดนะ เบ็ดมันหลังน้อยครับ โอ้ มันอยู่ฮูนี่เนาะหน่อย เอามา เออ ในเฮาก็อาศัยปลาซุมนั้นอีกเนาะ อีกแล้วแม่นบ่ อยู่นอก เดี๋ยวสิถิ่มอีก กองกันอีก มันโทกบ่ หรือว่าขี้โตนบ่จัก ค่อยๆ เด้อ เดี๋ยว หนักบ่
พอมันกันนั่นแหละ
เออ กะอย่ามัน ย่านแต่โทรศัพท์หลุดมือกับพองนั้นเด้อ มันปากมัน ย่านมันปากมันบีดมันหน่อย
แต่บักนี้ทกดีขนาด
ทกในน้ำมันอันนั้นเนาะ โอ้ มันเข้ามาอยู่คอพี่น้อย ปลามันสิมาอยู่ กินอยู่คอพี่ จักแต้มล่ะ
สี่
สี่แต้ม อ่ะ ครับ ฮะ ลุ้นกันไปอีก มันอยู่ทางนี้
โตะละ
อันที่โตะแล้วบ่ หลังสุดท้ายมั้ง น่าจะแม่น เออ โอ้ ปลาอยู่ทางนี้ ถ้ามันยังอันนั้น เฮาผูกไปพุ่นก็ได้ เบิ่งดูเถื่อมันมีหยังอีก ยังไปได้อีกอยู่บ่ห้องหนึ่ง ไปได้อีกบ่ห้องหนึ่ง
บ่แล้ว
เออ เอา หาส่ำนี้ก็ได้ โอ้ มันโต่งคันหินตัวนี้ พี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพิ่งมาใส่เพียกแรกนะครับ นี่เพียกนี่
บ่ต้องเปลี่ยนหรอกเนาะ
ใส่
ซุมมันยัง
ซุมมันยังบ่ เออ บ่เปลี่ยนก็ได้ มันยังสดอยู่ เฮาเปลี่ยนแต่ตัวใดที่มันอันนั้น สายมันอยากสั้น จะว่ากั้นใจเบ็ดก็น้อยนำ เบ็ดน้อยก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก ถ้าสายมันยาวแน่ พ่อใหญ่แตงลาวใส่เบ็ดน้อย แต่ว่าลาวใส่สายยาว มันมีในถุงหั่นเบิ่งเด้อ มันยังเหลืออยู่จักโตถึงสองโตมั้ง น้อย เหยื่อนะ บ่ต้องเด็ดออก เสียบไปเลย เพราะว่าเหยื่อมันบ่ทันได้อันนั้นเสียหายดอก เพราะว่ามันยังใหม่อยู่ ถิ่มเทิงกัน พอสิเบิ่งอีกว่า กล้องพ่อใหญ่ต่อยมันมีคันหินบ่ สิลากเบิ่งเลย ถ้ามีคันหินก็ถิ่มเทิงกันอีก เพราะว่าเพียกตัวนี้เขาต้องใส่ไปพุ่นอยู่แล้ว อย่างนี้คือกัน
จักแล้วบ่ทันเห็นตอนเขายามคือกัน
ยามแล้วขึ้นเฝ้าขึ้นเมือกินข้าวแล้วครับ เอาเรือขึ้นไปกู้ซุมนั้น เรือซุมนั้นไปเอาหญ้ามานำ เอาไว้งัวนำ อย่างน้อยก็พอได้เอาเบ็ดมาตื่มกัน บ่ได้ลงทุนซื้อเพียกเพิ่มอีกนะ พี่น้อง ส่ำนี้ก็ถือว่าพอแล้วอยู่ครับ ผลงานครับ เบิ่งผลงานสำหรับวัยรุ่นหาปลามื้อนี้นะครับ ปลายาง ปลาเผาะ ปลายาง ปลาเผาะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ตัวขนาดกลางนะครับ ตัวบ่ใหญ่ แต่ว่าก็ประมาณ 2 ตัวโลนะครับ ตัวละ 5 6 7 ขีดนี่ละ เฉลี่ยแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวรัฐล่องโขงก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ